ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง olloclip นะครับเป็นชุด core lens set นะครับซึ่งจะมีอยู่ 3 เลนส์ก็คือ Fish Eye Super Wide แล้วก็ Macro 15x นะครับอยู่ในกล่องนี้ ดูกล่องก่อนกล่องสวยครับ ซินมาอย่างดีเลยนะครับมีรูปสวยงามเลยครับกล่อง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน แกะออกมานะครับด้านในนะครับก็จะมี นี่ครับ สวยเลยเป็นคู่มือครับ น่าจะเป็นคู่มือคู่มือครับแล้วก็ลองดูข้างใน ข้างในก็จะมีนะครับการใช้งานเริ่มต้นการใช้งานต่างๆนะครับมีบอกว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับ ดูอันต่อมานะครับก็จะเป็น เหมือนเป็นสมุดภาพอะครับเป็นสมุดภาพ แต่ทำมาดีครับทำมางานสวยเลยครับ มีข้างในก็มีพวกโฆษณามีออกจะแนวเป็นเหมือน photobook อะไรเงี้ยครับแนะนำแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ผ้าเช็ดเลน ผ้าเช็ดเลนก็ยังทำมาสวยเลยครับซินรูปมาสวยเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างชิ้นแรกที่หยิบออกมานี้ก็คือ ตัวเคสนะครับตัวเคสของมันนะครับซึ่งจะแยกมีอันนี้เป็นของ i7 นะครับก็จะมีเขียนเลข7ไว้ อีกอันนึงนี่ก็เป็นของ7 plus นะครับ ก็จะมีเหมือนกันก็จะเป็นเขียนว่า7 plus นะครับเพราะว่าไซส์มันจะต่างกันหน่อยเพราะว่า7 plus จะมี2เลนส์ ครับแล้วก็จะมีเลนส์อยู่2ตัวนะครับแล้วก็นี่จะเป็นตัว blank เอาไว้ใส่สำหรับเวลาเราไม่ได้ใส่เลนส์นะครับ ก็มีตัวพวกเป็นเหมือนตะขอเกี่ยวพวกกางเกงเกี่ยวเป้อะไรพวกนี้ครับ สามารถห้อยไปได้ แล้วก็จะมีตัวเนี่ยครับเหมือนจะเป็นชุดพวกชุดต่อพ่วงครับชุดเอาไว้ใส่กับพวก ซิป ห้อยคอหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลนส์กัน เลนส์เนี่ยมันจะเป็นเลนส์กระจกนะครับ ทำมาวัสดุดีมากเลยครับสังเกตดูจะมีความเงาของมันแล้วก็จะเป็นตัวล็อกตัวนี้ตัวล็อกตัวนี้ก็ใส่ไปในเคสของมันนะครับ สวยครับ เลนส์ต่อมา เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีเลนส์มองดูเหมือนมีเลนส์นะครับ2ตัวแต่จริงๆแล้วคือเป็น3นะครับก็จะมีนะครับ super wide มาเลนส์ fisheye แล้วก็เลนส์ macro นะครับซึ่งเลนส์ macro เนี่ยมันก็จะ อยู่ในตัวเดียวกับเลนส์ fisheye นะครับซึ่งเราต้องหมุนเลนส์ออกถ้าหมุนเลนส์ fisheye ออกข้างในจะเป็นเลนส์ macro อยู่ในนี้ แต่ถ้าจะใช้เป็น fisheye ก็ หมุนเลนส์ fisheye กลับคืนเข้าไป โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเคสมันใช้ไงตัวเคสมันก็จะติดมากับตัวที่เอาไว้สำหรับใส่เคสนะครับ ตัวเนี้ยตัวที่เอาไว้สำหรับใส่เคสล็อกเคสเนี่ยก็สามารถกางออกมานะครับเป็นที่วางนะครับวางมือถือได้ ตัวเคสมันเนี่ยก็ถ้าไม่ใช้นะครับก็ใส่ตัว blank ไว้ก็ได้นะครับสำหรับบางคนใช้เลนส์ฝั่งเดียว ตัวเลนส์เนี่ยก็เมื่อกี้บอกเมื่อกี้ก็คือมันจะมีปุ่มกดพอกดเข้าไปแล้วก็ปุ๊บมันก็จะเข้าเลยนะครับกดเข้าไป ง่ายครับง่ายใช้งานง่าย กดปุ๊บดันเข้าไปก็จะเข้าแล้ว ถอดก็ง่ายกดแล้วก็ดึงออก กดแล้วก็ใส่เข้าเนี่ยครับแบบนี้ ง่ายเลย นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองเนี่ยวางดูนะครับลองวางโทรศัพท์ดูสำหรับคนที่จะถ่ายเป็นพวกตั้งเวลาถ่าย time-lapse อะไรพวกนี้ครับที่ต้องการ การไม่สั่นไหวก็สามารถใช้ขาตัวนี้ วางได้ แล้วก็ตัวเลนส์ใส่ ง่ายๆครับกดเข้าไปตรง มันจะมีความพอดีอยู่ต้องลองครับพอกดกึ๊บเข้าไปมันจะตรงเลนส์ของมันพอดีเลยนะครับ ซึ่งเลนส์เนี้ยก็สามารถได้ทั้งกล้องหน้านะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับในการใช้งานได้พร้อมกันทีเดียว ผมว่าเขาออกแบบมา เข้ากับ iPhone นะวัสดุ นะครับ สามารถถอดใส่ได้ง่ายๆต้องลองดูครับลองใช้งานบ่อยๆครับมันจะคล่องขึ้นแล้วจะรู้สึกว่าการใส่การถอดเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรตอนแรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันยากนิดหนึ่งเนี่ยครับถอด ง่ายครับง่าย เก็บก็ง่าย แล้วก็ตัวที่จะเป็นตัว ต่อพ่วงนะครับเอาไว้สำหรับห้อยกางเกง นะครับห้อยเป้ก็ได้ก็ห้อยกระเป๋ากล้องก็ได้นะครับเพื่อที่เวลาเราจะพกพาไปไหนมันจะมีตัวหนีบสามารถใส่ กับตัวพวกคล้องคอก็ได้ โอเคเลยครับ ง่ายดีครับ